คราบน้ำมัน คราบจาระบี คราบยางมะตอย ล้างออกได้ง่ายๆด้วยน้ำยาคิ้ว เอสไลสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการล้างคราบน้ำมัน ล้างคราบเขม่าวควันดำด้วยน้ำยาคิ้ว น้ำยาที่ใช้ล้างคราบน้ำมัน คราบไขมัน คราบจาระบี คราบเขม่าหรือคราบยางมะตอย ที่เกาะติดตามเครื่องจักร ปล่องควัน พื้นหรือผนังในโรงงาน โดยผมจะใช้น็อตที่เปื้อนคราบน้ำมัน และถังที่ใช้เผากระดาษที่เปื้อนคราบเขม่าวควันดำในการล้างเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะนำน้ำยาคิ้วมาใส่ไว้ในขวดป๊อกกี้ เพื่อจะได้ฉีดล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะฉีดน้ำยาคิ้วลงไปที่ตัวน็อตครับ แล้วก็ที่ถังเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็อาจจะหาฟองน้ำครับ หรือว่าเราจะใช้มือของเราก็ได้นะครับ ถูคราบออกได้เลยครับ เพราะว่าน้ำยาคิ้วเนี่ยนะครับเป็นน้ำยาที่ไม่กัดมือครับ แล้วก็ไม่ทำลายพื้นผิวชิ้นงานด้วยนะครับ ถ้าเป็นคราบที่ติดหนักฝังแน่นนะครับ สะสมมานาน เราอาจจะฉีดน้ำยาคิ้วทิ้งไว้สัก 5-10 นาที ขัดคราบแล้วค่อยล้างน้ำเปล่าออกนะครับ แต่ถ้าเป็นคราบที่ไม่ได้สะสมมานาน ไม่ได้ติดหนักฝังแน่นนะครับ เมื่อเราฉีดน้ำยาคิ้วลงไปแล้วเนี่ยนะครับ เราขัดถูและสามารถล้างน้ำเปล่าตามได้เลยนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะนำน้ำเปล่านะครับมาล้างน็อตครับ เมื่อเราล้างด้วยน้ำเปล่าเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็สามารถนำน้ำเปล่าที่มีส่วนผสมของน้ำยาคิ้วเนี่ยนะครับ ไปเททิ้งเพื่อล้างท่อได้ด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำยาคิ้วนะครับเป็นน้ำยาที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ สามารถย่อยสลายทางชีวภาพได้เองนะครับ และล้างถังด้วยน้ำเปล่าต่อครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าคราบน้ำมันก็จะหลุดออกจากน็อตหมดแล้วนะครับ ส่วนที่เห็นเป็นดำๆแดงๆตรงนี้คือคราบสนิมนะครับ ส่วนที่ถังครับคราบเขม่าวควันดำเนี่ยก็จะหายไปแล้วนะครับ แต่ที่เห็นเป็นจุดดำๆแดงๆเนี่ยก็เหมือนกันครับ ก็คือคราบสนิมนั่นเองครับ น้ำยาคิ้วนะครับจะเป็นน้ำยาล้างได้เฉพาะคราบน้ำมัน คราบไขมัน หรือคราบที่มีส่วนผสมของคาร์บอนเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถล้างสนิมออกได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะนำผ้าสะอาดมาเช็ดทำความสะอาดนะครับ แค่นี้นะครับก็จะกลับมาสะอาดและพร้อมใช้งานนะครับ โดยถังเนี่ยนะครับสามารถนำถังเนี่ยไปเผากระดาษได้ทันทีเลยนะครับ เพราะว่าน้ำยาคิ้วเนี่ยไม่มีส่วนผสมของโซเวนต์ครับทำให้ไม่ติดไฟนั่นเองนะครับ น้ำยาคิ้วเป็นน้ำยาที่นำเข้ามาจากประเทศออสเตรีย เป็นน้ำยาสูตรเข้มข้น สามารถเจือจางน้ำได้ตั้งแต่ 1 เท่าจนถึง 100 เท่าเลยนะครับ มี 2 ขนาดด้วยกันนะครับ นั่นคือขนาด 5 ลิตรครับ และก็ขนาด 20 ลิตรนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจน้ำยาคิวนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่บริษัท S Light ได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ผมฝากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยนะครับ S Light ขอบคุณครับ